เจอกันเหมือนเดิม เห็นไหม ตรงหน้าเลย น่าจะเป็นเบอร์เกอร์ตัวใหม่แหละครับ เนี่ยเห็นไหมผมว่าซองน่าจะใหม่ๆเลยนะครับ เบอร์เกอร์ไก่อบซอสบาร์บีคิวนะครับ ส่วนพวกนั้นผมน่าจะกินหมดแล้วนะครับ แม่สีซองนี่ร้อนแรงดีจัง เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ ไป นี่ครับผมมาแล้วนะครับ เบอร์เกอร์ไก่อบซอสบาร์บีคิวนะครับ เป็นตัวใหม่นะฉีกเลยนะครับ มานะครับ มาพร้อมกล่องกระดาษเหมือนเดิมนะครับ อุ้ยจะหลุดนะครับ จะเป็นยังไงดีขนมปังนุ่มนะครับ ชิ้นก็พอดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่เกินไปนี่นะเปิด ไก่ให้ดูก่อนให้ไก่มาเป็นชิ้น นี่นะครับ ดูชิ้นไก่นะครับ ชิ้นไก่ยังใหญ่เลยนะครับ ผมไปครับผมเบอร์เกอร์ไก่อบซอสบาร์บีคิวลองเนื้อไก่เน้นๆ เนื้อไก่ดีครับ ซอสเนี่ย คล้ายๆเดิมนะครับ ก็ เหมือนบาร์บีคิวทั่วไปหรือ นิวออร์ลีนประมาณนี้ แต่ขนมปังอ่ะเขานุ่มดีนะครับและเนื้อไก่เนี่ยเขาใหญ่จริงๆนะครับ เต็มปากเต็มคำ เค็ม หวาน เปรี้ยวนิดๆ ก็ใช้ได้ครับ จะชอบ feeling ขนมปังครับดูดิ เอ้าไก่อยู่นี่หมดเลยไม่เป็นไรครับ ขนมปัง ขนมปังนุ่ม ก็ถือว่าโอเคครับ ผมก็จะบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์ของเขาอะถ้าไม่ได้เป็นตัวเฉพาะถ้าเป็นแบบนี้ก็จะ สไตล์คล้ายๆกันนะครับ ไม่ค่อย แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ซอสของเขาก็ดีนะครับก็เหมือนบาร์บีคิวปกติ โอเค นี่ครับผมก็เพิ่งเป็นเมนูที่เข้ามาใหม่ๆไม่ใหม่หรือเปล่าแต่ผมเพิ่งเห็นนะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปลองกันได้นะครับ เบอร์เกอร์ไก่อบนะครับซอสบาร์บีคิว โอ้โหดูเนื้อไก่เป็นชิ้นยังใหญ่ ฮึบ บอกเลยว่าเนื้อไก่เต็มแป้งไม่มีเลยเมื่อกี้